สวัสดีค่ะโอ้ยกล้องบ้านนี้ขยันค่ะตั้งปุ๊บติดปั๊บ <laughs> มาค่ะเบิ่งบรรยากาศอันหิมะตก สวนหลังเหือนบ้านเออ Tutaphafan ค่ะ เมื่อคืนนี้อัน หิมะลงเนาะค่ะเนาะหิมะตกตื่นเช้ามาขาวหมดเลย น้ำลานหินนี่ก็ขาวเลยว่าแต่ว่ามันอัน มันละลายค่ะเหลือแต่น้ำมงที่มันเป็น เป็นหญ้าเบิ่งอันหลังคาบ้านคนก็ขาวเป็นเบิดเนาะค่ะเนาะ ตกบ่ได้เยอะเลยค่ะถ้าถ้าตกเยอะนี่มันสิเป็นอันเยอะกว่านี้ มาอันนี้ก็ มาค่ะกินบรรยาอันกินบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ ดื่มกาแฟกินบรรยากาศหิมะลงข้างหลังสวนขาวๆเย็นนะคะอากาศข้างนอก ให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขโชคดีกันทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ <coughs> บรรยากาศเมืองหนาวค่ะ ออกข้างนอกต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆเลยค่ะลมก็พัดเย็นๆซะเนาะค่ะเนาะแต่ว่าสดชื่นนะจ๊ะเด้อ กาแฟอุ่นๆค่ะ อ่ะ ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะเออแห่งไผ่เบิ่งม่วนๆบรรยากาศอันหิมะตก เลี้ยวไปทางเลยก็ขาวจั๊วะเลยค่ะบัดนี้ เพื่อนๆมีความสุขทุกบ้านทุกกันคนค่ะพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ